สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา กัลยาณมิตร ที่ชอบการปฏิบัติในทางหลักศาสนา วันนี้ผมพามาชมสำนักสงฆ์วัดป่าวันเฉลิม อยู่ที่บ้านดงต้อง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบ ก็จะมีต้นไม้หนาแน่น แล้วก็มีกุฏิ หลัง ขนาดเล็ก พอได้ปฏิบัติหลบแดดหลบฝนนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนี่ก็เป็นห้องน้ำบริเวณวัด เดี๋ยวจะพาชมเดี๋ยวเดินชมไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองหาเห็ดดู พอจะมีเห็ดไหม อันนี้ก็เป็นทางแยกที่จะไปกุฏิ ก็จะมีกุฏิอยู่ตาม มุมป่า ซึ่งห่างกันประมาณสัก 20 เมตรได้ ดูแล้วเห็ดไม่น่าจะมีนะครับ เห็ด ไม่น่าจะมี อันนี้ก็กุฏินี่ว่างนะครับ ใครที่ชอบปฏิบัติ อยากจะมาภาวนา มาได้นะครับ มาขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสท่านใจดี กุฏิยังว่างอยู่ เดี๋ยวพาชมไปรอบๆ เดี๋ยวนี้ก็กุฏิที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ดูจากสภาพสี ยังสีสดสวยอยู่ น่าจะสร้างน่าจะเสร็จ ไม่เกิน 2 เดือนมั้งประมาณนี้แหละ นี่ก็กุฏิหลังเดิม จะพาเดินชม โดยรอบ อันนี้ก็เป็นกุฏิท้ายป่าอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่ก็น่าอยู่ สงบร่มรื่น มีเสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆ ก็ดูแล้วก็ธรรมชาติดี วันนี้ก็เป็นวันพระทางคณะสงฆ์ก็ได้มาทำการลงโบสถ์แล้วก็มีวัดป่าศรีสมพร จังหวัดนครพนม มาร่วม อันนี้ก็เป็นท่านกำลังทำ สวดปาฏิโมกข์อยู่ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิอีกทิศ หนึ่ง นะครับ ดูแล้วก็สงบนะ สงบ โอ้ อันนี้ก็เป็นองค์ปู่พญานาคท่านก็เฝ้าพระศิวลีใช่ไหมน่าจะเป็นพระศิวลีนะ หากใครกราบไหว้สักการะก็จะมีความเชื่อว่าท่านจะให้โชคลาภ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอ
มาถึงนานแล้วยัง
นานแล้วครับ ไอ้พอดี หลงอ่ะไปวัดหลวงปู่ยัง ครับวัดดงต้อง บรรยากาศป่าก็ ร่มรื่น สงบ มีเสียงนกเสียง ธรรมชาติดีดูแล้วก็เพลิดเพลินเหมาะที่จะปฏิบัติธรรม ใครที่ชอบภาวนาก็แวะมาได้ สำนักสงฆ์วัดป่าเฉลิม นะครับ เจ้าอาวาส ร่มรื่นมาก นี่ก็จะเป็นป่าบริเวณ ทางเข้าวัดนะครับ ก็จะมี หน่อไม้เยอะ หน่อไม้เยอะ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบบริเวณวัดทั้งหมดเลย ตรงไปน่าจะเป็นที่สถานที่ฌาปนกิจ ที่เผาศพ ที่เผาศพนี่ก็น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของทุกคนนะครับ บ้านหลังสุดท้าย ใครที่ไม่เข้าใจธรรมชาติ วัฏจักร วัฏฏะสงสาร ก็จะมีความรู้สึกว่าต่อต้าน เรื่องของความตาย ไม่อยากยอมรับเท่าไหร่ สำหรับคนที่ มีสมบัติเยอะที่ยึดติดในสมบัติ ว่าสิ่งนี้เป็นของเราก็ไม่อยากจะตายจาก อยากจะครอบครอง อยากจะเฝ้า อันนี้ก็น่าจะเป็น เจ้าอาวาส อดีตเจ้าอาวาส สาธุกราบนมัสการหลวงพ่อ บ้านหลังสุดท้าย บริเวณ โอ้ สงสัย มาตรงที่เผาศพแล้วก็หมาก็เลยเห่า เห็นผีหรือเปล่า ฮะ หรือว่ามันเห็นผี ผีหลอกกลางวันนี่แหละ เห่าอะไรหนู มานี่สิ เห่าอะไร มานี่มานี่ นี่ก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับ เป็นบ้านหลังสุดท้ายของทุกคนที่จะต้องมาที่นี่ ถึงเวลาจากก็ต้องจาก พัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไป พัดพรากจากคนที่รู้จัก คนที่ใกล้ตัวทั้งใกล้ทั้งไกล ก็ต้องจาก อันนี้น่าจะเป็น ที่ฌาปนกิจ อันเดิม แต่ทางนี้ก็มีความเชื่อว่าถ้าคนที่ตายโหงนี้จะต้องเผาตรงนี้ บ้านหลังสุดท้ายไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่เนาะ <laughs> ไม่มีแอร์ก็เลยไม่น่าอยู่ คงจะร้อน ที่ฌาปนกิจนี่คงจะมีหมาสองตัวนี่แหละเฝ้า ตอนนี้มันกำลังเห่าผีอยู่นะครับ สงสัยจะเห็นผีก็เลยเห่า เห็นผีก็เลยเห่า ชุบ ป่าไผ่ ฮ่า บ้านหลังสุดท้ายที่ไม่น่าอยู่เลยจริงๆ เป็นที่จัด ฌาปนกิจของหมู่บ้าน เพื่อนๆก็จะได้มา